แรงลม หลายคนยังคิดไม่เป็นว่าอาจารย์ครับแรงลมคิดอย่างไรนะครับลงที่จุดต่อ นะครับซึ่ง สูตรที่ใช้นะครับวิศวกรส่วนใหญ่นะครับเรียนมาก็ใช้สูตรของดูชิมิน formula นะครับเรามาดูสูตรของดูชิมินกันนะครับ เขาบอกว่าแรงลมที่อยู่แนวราบนะครับ เขาบอกให้แปลงนะครับเพื่อความสะดวกให้แปลงแรงลมตั้งฉากกับโครงหลังคานะครับดูนะครับแรงลมมาแนวราบนะครับมาแนวนอนแบบนี้ ก็บอกว่าเวลาคำนวณนะครับ เพื่อความสะดวกนะหลายคนบอกว่าไอ้คำนวณแรงลมตั้งฉากกับตัวนี้นะครับ ซึ่ง PN ตัวนี้เราคำนวณได้จากสูตรนะครับเมื่อเรารู้มุมซีต้าตรงนี้นะครับ ก็ใช้สูตร P คูณด้วยภายในวงเล็บนะครับ2 ไซน์ซีต้า หารด้วย1บวกไซน์นะครับอันนี้มันเป็นตัว m เดี๋ยวอาจารย์ค่อยแก้ นะครับในเอกสารนะครับตัวนี้เป็นไซน์กำลัง2ซีต้าครับนะครับ PN คือหน่วยแรงลมตั้งฉากนะครับดูตามรูปเลยนะครับ P คือแรงที่ขนานกับโครงหลังคานะครับซึ่งใช้ตามกฎกระทรวงฉบับใหม่นะครับ ซีต้าคือมุมของโครงหลังคาตัวนี้ และโปรดสังเกตนะครับว่าแรงลมเวลามันพัดนะครับ มันจะพัด ไป เกิดขึ้นข้างเดียวนะครับ ถ้าเกิดขึ้นสองข้างเมื่อไหร่นะครับมันไม่ balance นะแรงลมมันเกิดขึ้น ทีละข้างนะครับไม่ได้เกิดพร้อมกันสองด้านนะครับถ้าสองด้านอาจจะเป็นพายุที่พายุทอร์นาโดพายุไซโคลนอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วครับ เราต้องคิดไปทีละด้านนะครับให้แรงลมกระทำด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปหาแรงใน member ตัวนี้นะครับต่อนะครับ เนี่ยครับแรงลมความสูงไม่เกิน10 เมตร ดูนะครับให้ทุกคนใช้60ถึง100 60คืออะไรครับ60กรณีที่อยู่ในตัวเมือง ไอ้100กรณีที่อยู่ชายทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีตารางกตารางขอ ถ้าในชานเมืองในตัวเมือง60ในที่โล่งแจ้งหรือชายทะเลใช้100นะครับที่ความสูงไม่เกิน10 เมตรความสูง10 เมตรถึง20 เมตร แรงลมก็จะมากขึ้นนะครับเป็น80ถึง120นะครับ จาก20 เมตรถึง40 เมตรแรงลมก็จะเพิ่มขึ้นเป็น120ถึง160 เมตรหน่วยนะครับกิโลกรัมต่อตารางเมตร กรณีที่ความสูงมากกว่า40 เมตรเราก็ใช้แรงลมนะครับ160 กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับมันเป็นต่อตารางเมตรหมายความว่าพื้นที่นะครับกว้าง1 เมตรยาว1 เมตร แรงลมปะทะ เกิดขึ้นเนี่ย ที่ความสูง10 เมตรก็คือนะครับ60ถึง100 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เนี่ยครับแรงลมทุกคนดูนะครับก็จะแยกเป็นตารางที่1นะครับแรงลมที่อยู่ชานเมืองนะครับชานเมืองนะครับ แบบเมืองหรือชานเมืองนะครับแรงลมขวามือนะครับในรูปเมื่อกี้เขียนไว้ชัดแล้วนะครับ ถ้าชายทะเลแหละครับ แบบโล่งแรงลมก็จะสูงขึ้น ทุกคนก็เปิดดูตารางตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ตามกฎกระทรวงฉบับใหม่เลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเมื่อกี้เราได้สูตรของดูชิมินไปแล้วนะครับสมมติว่าโครงหลังคาตัวนี้นะครับ ดูนะครับทุกคนดูนะครับ มี มุมซีต้านะครับซึ่งความสูงตัวนี้นะครับ ตัวดั้งตัวนี้ครับสูง2เมตร30นะครับ2เมตร30แล้วก็ แนวนอนในความยาวนะครับความยาวทั้งหมดนะครับ8เมตร เราก็คิดเป็นรูปสามเหลี่ยมหามุมซีต้าตรงนี้นะครับ มุมซีต้านะครับสมมุติว่า30องศานะครับ ก็ 2.3 หาร 6 กด R แทนนะครับได้มุม30องศาเราก็อยากจะรู้ว่าแรงลมนะครับ PN ตัวนี้ มันมีค่าเท่าไหร่นะครับเราก็แทนค่าสูตรเลยครับสมมุติว่าแรงลมแนวราบที่ความสูงนะครับ ไม่เกิน10เมตร อย่างที่บอกครับตารางเมื่อกี้ตารางที่1อันแรกนะครับ ตารางอันแรกเราใช้100เราก็แทนค่าสูตร P แนวราบครับ100ไซน์30ตัวนี้ก็30แทนค่านะครับ ก็จะได้ เห็นไหมครับแรงลมแนวราบแปลงสู่นะครับตั้งฉากโครงหลังคาได้80นะครับ80ต่อนะครับ ทีนี้ สมมติว่าโครงหลังคาในรูปเมื่อกี้นะครับในรูปเมื่อกี้ ไอ้โครงตัวนี้นะครับ มันมีระยะห่าง B นะครับช่วง B เนี่ย เท่ากับ5เมตร เท่ากับ5เมตร แรงลมนะครับทุกคนดูหน่วยตัวนี้นะครับ แรงลมที่เราคำนวณได้นะครับเมื่อกี้80กิโลกรัมต่อตารางเมตร ดูนะครับกิโลกรัมต่อตารางเมตร เราก็คูณด้วยช่วงย่อยของ B ก็คือ5เมตร นะครับสังเกตนะครับกิโลกรัมต่อตารางเมตร คูณด้วยเมตรเหลือกิโลกรัมต่อเมตร เราคูณด้วยช่วงย่อยของมัน ช่วงย่อยเมื่อกี้ 2.31 เมตร ช่วงย่อยนะครับ 2.31 ทุกคนดูตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ 2.31 อันนี้ 2.31 นะครับแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับก็ครึ่ง 2.31 อันนี้ก็มาครึ่งหนึ่ง สรุปแรงลมที่มันปะทะตัวนี้ก็คือมาจาก จอยตัวนี้นะครับ รับพื้นที่ตัวนี้มาครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาด้านบนครึ่งหนึ่ง ก็จะได้ความยาวเท่ากับ 2.31 เมตรพอดีนะครับ นะครับคูณ 2.31 ก็จะได้เพียง924 กิโลกรัมเห็นไหมครับหน่วยกิโลกรัมต่อตารางเมตรคูณด้วยเมตรคูณด้วยเมตร ก็ได้แรงลมเพียงนะครับ924 กิโลกรัม หรือ แรงลมแนวราบนะครับ ถ้าเราคิดแบบแนวราบนะครับ ก็เอา100นะครับ กรณีที่เราไม่แปลงนะครับถ้าเราไม่แปลงเราใช้แนวราบเลยแนวราบเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ100นะครับเราไม่แปลงนะครับเราคูณด้วยเบของโครงหลังคานะครับเท่ากับ5เมตร นะครับคูณด้วย 1.5 ตัวนี้นะครับดูนะครับเนี่ย ความสูง2เมตร30อันนี้มันมี member 2ชิ้น ดูความสูงนะครับเราก็แบ่งครึ่งตัวนี้ นะครับแบ่งครึ่ง นะครับ แล้วก็ความสูงวัดมานะครับ จากจุดนี้นะครับมาตัวนี้ครึ่งหนึ่งลงมาครึ่งหนึ่ง ก็คือได้ความยาว ความสูงตัวนี้ครับก็คือ 2.30 พอดี ก็คือหมายความว่า P นะครับที่จอยตัวนี้ รับ พื้นที่ขึ้นไปด้านบนครึ่งหนึ่งลงมาข้างล่างก็ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น P แนวราบตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ ก็100คูณกับ โครงราคาที่เราวางห่างนะครับคือ B คูณด้วยช่วงย่อยของมันได้575กิโลกรัมครับ หลังจากที่เราได้แรงทั้งหมดที่จุดต่อตรงนี้นะครับ เราหาทุกจุดต่อเลยนะครับ เราก็ ไปคำนวณนะครับโดยวิธีอะไรครับ ที่เราเรียนมามีตัดจอยตัด section แต่ปัจจุบันนะครับเรามีโปรแกรมสำเร็จรูปมากมายเลยนะครับมี Midas มี Prota มี SUT Fruit มีของ CCT Touch หลายตัวเลยครับซึ่งมีทั้ง2มิติ3มิติก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าใครที่คำนวณชอบแบบ section แบบตัดจอยก็ยังได้อยู่นะครับ สมัยที่อาจารย์ยังไม่มีโปรแกรมก็ชอบแบบตัด section นะครับจะเร็วมากหาด้าน take moment ตัด section ตัวไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ ดูนะครับเราตัด joint section เอาตอนนั้นผ่านจุดหมุนแรงก็จะเป็นศูนย์เหลือตัวที่ไม่รู้เพียงตัวเดียวนะครับก็จะเร็วเหมือนกันนะครับเพราะตอนนั้นยังไม่มีโปรแกรมมากมายเราก็ใช้วิธีตัด section หรือตัดจอยนะครับผสมผสานซึ่งทำให้เรานี่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ ตรงนี้ก็ฝากทุกคนนะครับว่า เมื่อเราได้แรงที่จุดต่อที่โครงข้อหมุนหรือ truss ตัวนี้นะครับเราก็ไปคำนวณหาแรง โดยวิธีการ นะครับตัด joint section หรือใช้โปรแกรมได้เลยนะครับ